พัน พันตรงนี้ มีสองเส้นตรงนี้ โอ้โห มันลากเอานี่ขาดเลยเนี่ย เอ็นใครวะ เหยื่อ เหยื่อ เหยื่อขาดไปแล้ว ว่าจะเอาเหยื่อซะหน่อย หายไปแล้ว เฮ้ย เบ็ดใครมาไม่ไม่ไม่ ไม่เก็บไปเนี่ย อือหือ อือหือเต็มเลย เต็มเลย กลับบ้าน อย่างเงี้ยกลับบ้าน เต็มเลย ช่างมัน